สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวนะคะที่น่าสนใจในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะติดตามรับฟังกันได้ทาง RMUTP Live นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นผลงานของน้องๆนักศึกษาค่ะที่ได้ไปโชว์ไอเดียนะคะเครื่องประดับสุดเก๋จากขยะพลาสติกค่ะ โดยดร.ณวรพล รัศดีวัชรบุญค่ะอธิการบดีของราชมงคลพระนครนะคะก็บอกว่าทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็เป็นหน่วยงานที่จะคอยสนับสนุนนะคะแล้วก็ส่งเสริมงานวิจัยแล้วก็นวัตกรรมโดยใช้ความเชี่ยวชาญทางด้านของวิชาการค่ะเพื่อเป็นการพัฒนาชุมชนแล้วก็สังคมด้วยซึ่งในปีนี้ค่ะอาจารย์นักศึกษานะคะก็ได้ร่วมกันส่งผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมนะคะรวมไปถึงผลงานด้านของ RMUT Startup Award ค่ะในการประชุมวิชาการระดับชาติราชมงคลครั้งที่ 13 การประชุมวิชาการระดับนานาชาติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ 12 แล้วก็การประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมราชมงคลครั้งที่ 5 ค่ะซึ่งปีนี้ก็จัดขึ้นภายใต้แนวคิดก้าวราชมงคลเสริมพลังผลักดันนวัตกรรมยั่งยืนและขับเคลื่อนวิถีชีวิตยุคต่อไปด้วยต้นแบบ BCG ค่ะสำหรับปีนี้นะคะงานนี้ก็จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะณศูนย์ประชุมนงนุช Tradition Center Hall สวนนงนุชจังหวัดชลบุรีค่ะ โดยผลปรากฏนะคะว่าทางราชมงคลพระนครของเราค่ะได้รับรางวัลการนำเสนอผลงานภาคบรรยายระดับชาติกลุ่มสาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์ศิลปกรรมและการสร้างสรรค์ได้รับรางวัลระดับดีเด่น2รางวัลด้วยกันค่ะได้แก่การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมในกลุ่มนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพสุขภาพศาสตร์ได้รางวัลระดับดีมาก1รางวัลค่ะกลุ่มสิ่งประดิษฐ์ด้านศิลปะและการออกแบบระดับดีเด่นนะคะและก็ระดับดีอีก1รางวัลค่ะโดยหนึ่งในผลงานที่โดดเด่นเลยนะคะก็จะเป็นงานวิจัยเรื่องของพลาสติกกำพร้าการสร้างสรรค์เครื่องประดับจากลวดลายกระเบื้องเคลือบสีวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารค่ะซึ่งเป็นผลงานของน้องมหันนบอินทัสโรนะคะและน้องสิริวัลขุมบัวมาศนักศึกษาชั้นปีที่ 4 จากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ โดยน้องมินนะคะหรือว่าน้องมหันนบอินทัสโรค่ะเจ้าของผลงานชิ้นนี้นะคะก็เล่าให้ฟังเลยค่ะว่าการสร้างสรรค์ผลงานวิจัยครั้งนี้มาค่ะก็เกิดขึ้นมาจากปัญหาขยะพลาสติกนั่นเองซึ่งเราก็ทราบกันอยู่ดีแล้วนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยขยะพลาสติกนั้นมีมากมายจริงๆการที่เราไม่ได้ผ่านการแยกขยะมานะคะตรงนี้ก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกันซึ่งหลังจากที่มีการแยกขยะไปแล้วนะคะก็จะมีการนำขยะพลาสติกเหล่านี้นะคะนำมารีไซเคิลใหม่ค่ะซึ่งปัจจัยที่น้องได้บอกมานะคะก็อย่างที่ฝนบอกไว้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นจากมาจากผู้บริโภคนะคะที่ไม่ได้คัดแยกขยะมูลฝอยรวมถึงขยะพลาสติกเองที่ใช้เวลาในการย่อยสลายเนี่ยนับร้อยๆปีเลยทำให้เราต้องใช้งบประมาณเยอะมากๆนะคะในการจัดการน้องก็เลยนำแนวคิดตรงนี้ค่ะมาสู่การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เครื่องประดับนะคะจากการนำพลาสติกกำพร้าเพื่อต้องการลดจำนวนขยะในปัจจุบันและก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับพลาสติกเหล่านี้ด้วยโดยตัวผลิตภัณฑ์นะคะก็จะเป็นเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือค่ะแล้วก็ต่างหูนะคะลวดลายที่นำมาออกแบบก็มาจากกระเบื้องเคลือบสีวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารหรือว่าวัดโพนั่นเองซึ่งที่วัดโพค่ะก็จะมีสถาปัตยกรรมแบบไทยที่โดดเด่นมากๆโดยน้องก็ได้ยกบางส่วนนะคะของลวดลายมาใช้อย่างเช่นกระเบื้องเคลือบเป็นช่อเป็นดอกนะคะซึ่งความยากของผลงานเนี่ยก็คือต้องใช้เทคนิคแล้วก็ต้องใช้ความชำนาญมากๆเลยนะคะในการตัดที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนเลยซึ่งลายไทยนะคะก็อย่างที่เรารู้กันดีอยู่ว่าค่อนข้างมีความประณีตแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆซึ่งน้องก็ต้องใช้เทคนิคแล้วก็มีความชำนาญมากๆเลยนะคะที่จะตัดพลาสติกเหล่านี้นะคะให้ออกมาเป็นผลงานค่ะโดยน้องเนี่ยก็จะเลือกขวดพลาสติกนะคะการตอกพลาสติกนะคะแล้วก็การดัดพลาสติกด้วยความร้อนซึ่งนอกจากนี้เองค่ะก็ต้องอาศัยความรู้พื้นฐานจากในห้องเรียนนำมาปรับใช้ในการทำงานด้วยนะคะเพื่อให้ผลงานชิ้นนี้เนี่ยออกมาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะโดยหลังจากผลงานเสร็จสิ้นแล้วนะคะก็จึงนำมาใช้ในการถ่ายแบบหรือว่าเดินแฟชั่นค่ะเป็นการตอกย้ำคุณค่าของผลิตภัณฑ์นะคะที่สามารถนำมาใช้ได้จริงผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะก็เลยเป็นผลงานแห่งความภาคภูมิใจที่สามารถสร้างมูลค่าได้เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังเป็นการช่วยลดผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเรียกได้ว่าแนวคิดนี้เป็นแนวคิดที่ดีเลยนะคะในอนาคตก็อาจจะมีการต่อยอดเพิ่มเติมไปอีกนะคะเป็นผลงานต่างๆที่เราจะได้เห็นกันต่อไปในอนาคตซึ่งผลงานที่น้องทำในครั้งนี้ก็ค่อนข้างจะออกมาสวยงามแล้วก็ปราณีตทีเดียวคุณผู้ฟังก็สามารถไปชมภาพกันได้นะคะที่หน้าเว็บไซต์ของราชมงคลพระนครของเรา rmutp.ac.th ก็จะมีรูปภาพผลงานของน้องนะคะให้เราได้ชื่นชมกันด้วยใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูกันได้ค่ะทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ อยากจะมีความรู้เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเทคนิคการสกัดน้ำมันหอมระเหยสำหรับงานเครื่องสำอางและก็การดูแลสุขภาพค่ะ โดยทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของราชมงคลพระนครค่ะกำลังที่จะเตรียมจัดอบรมเวิร์กช็อปนะคะเทคนิคการสกัดน้ำมันหอมระเหยสำหรับงานเครื่องสำอางและก็การดูแลสุขภาพค่ะเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้มีความรู้นะคะเกี่ยวกับน้ำมันหอมระเหยการสกัดค่ะแล้วก็ทักษะปฏิบัติในการสกัดน้ำมันหอมระเหยจากพืชสมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์ธรรมชาติตัวทำละลายต่างๆอย่างเหมาะสมค่ะเพื่อให้เราเนี่ยได้น้ำมันหอมระเหยและน้ำสกัดไฮโดรเซลนะคะไปใช้เป็นวัตถุดิบในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและการดูแลสุขภาพได้ค่ะสำหรับหัวข้อในการอบรมนะคะก็จะมีทำความรู้จักกับน้ำมันหอมระเหยและไฮโดรโซลค่ะโดยสารประกอบสำคัญในน้ำมันหอมระเหยนะคะก็จะเป็นสิ่งเหล่านี้นั่นเองแล้วก็จะมีเทคนิคการสกัดค่ะเวิร์กช็อปการสกัดกลิ่นและน้ำมันหอมระเหยค่ะการอบรมนี้นะคะจะมีขึ้นในวันที่ 4 พฤศจิกายนเวลา 9 โมงจนถึง 4 โมงเย็นนะคะก็ 1 วันเต็มๆเลยแต่ว่ารับจำนวนจำกัดเพียง 15 ท่านเท่านั้นนะคะอัตราค่าสมัครก็ไม่แพงเลยค่ะเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นซึ่งในราคานี้นะคะก็จะรวมไปถึงอาหารกลางวันอาหารว่างแล้วก็เครื่องดื่มโดยจะไปอบรมกันที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ศูนย์พระนครเหนือราชมงคลพระนครค่ะโดยทีมวิทยากรนะคะก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะภายใต้โครงการ OTOP แล้วก็โครงการ KBO นะคะรวมไปถึงโครงการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัยด้วยที่จะมาถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้กับผู้ที่เข้าร่วมอบรมนั่นเองสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมอบรมนะคะเกี่ยวกับเทคนิคในการสกัดน้ำมันหอมระเหยก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรวิทย์ จันทร์สุวรรณค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 084-667-3969 ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP อัปเดตแล้วครั้งหน้าจะพาไปอัปเดตเรื่องอะไรกันอีกนะคะก็อย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ